ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจ สายเที่ยวสายบุญทั่วไทยนะครับรวมถึงติดตามช่อง YouTube คนดวงดีทำดีเพื่อสังคมนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาอยู่ที่ตำบลวังกะทะนะครับเพื่อมาเที่ยวชมความงดงามนะครับของวัดป่าภูหายหลงนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับข้างหลังผมนี้นะครับที่อยู่บนยอดเขาสูงนะครับผมจะพาขึ้นไปเที่ยวชมความงดงามของสถานที่แห่งนี้ วัดป่าภูหายหลงอยู่ที่ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเห็นบรรยากาศนะครับจากด้านหลังผมนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็คงอยากจะมาเที่ยวชมนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับได้ขึ้นไปเที่ยวชมบรรยากาศข้างบนแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงติดใจแน่นอนนะครับด้านบนนะครับของสถานที่แห่งนี้นะครับ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับบรรยากาศนะครับรอบอุโบสถที่อยู่บนเขาสูงนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงภายในบริเวณวัดป่าภูหายหลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะพา เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับขึ้นไปชมความงดงามของอุโบสถนะครับที่อยู่บนยอดเขาสูงนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังผม ในขณะนี้นะครับเดินผ่านบันไดพญานาคนะครับประมาณร้อยกว่าขั้นขึ้นไปชมความงดงามและบรรยากาศรอบๆภายในอุโบสถนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับคือวัดป่าภูหายหลงตั้งอยู่ที่ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันครับ นะครับตอนนี้ก็นะครับจะเดินผ่านนะครับบันไดพญานาคนะครับเพื่อขึ้นสู่ด้านบนนะครับ ไปชมความงดงามของอุโบสถนะครับณวัดแห่งนี้นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนและบรรยากาศรอบๆอุโบสถนะครับว่าสวยงามขนาดไหน นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับครับเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆนะครับ ก็เหลืออีกประมาณห้าสิบขั้นนะครับจะถึงด้านบนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนะครับเพื่อมาชม บรรยากาศนะครับและความงามของอุโบสถนะครับที่อยู่บนยอดเขาสูงนะครับวัดป่าภูหายหลงนะครับบรรยากาศขณะนี้นะครับช่วงเย็นแล้วนะครับจะเข้าสู่ช่วงเย็นแต่บรรยากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับแต่ก็ยังมีลมนะครับบรรยากาศก็ถือว่า นะครับบรรยากาศถ้าค่ำกว่านี้นะครับก็จะเย็นสบายนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศนะครับภายในอุโบสถกันนะครับตอนนี้ก็แสงแดดส่องประกายนะครับสวยงามมากนะครับอุโบสถแห่งนี้นะครับ ผมพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศนะครับด้านในกันนะครับตอนนี้ผมได้ขึ้นมาสู่นะครับยอดเขาที่สูงนะครับและก็รู้สึกว่าก็หอบนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับรอบๆว่าจะ เย็นสบายขนาดไหนนะครับ ครับดูบรรยากาศโดยรอบนะครับโดยรอบ พระอุโบสถนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณ นะครับเดือนมกรานะครับปลายเดือนมกรานะครับ เข้าสู่เดือนกุมภานะครับบรรยากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่บรรยากาศก็จะนะครับดีเป็นอย่างมากนะครับ ครับให้ชมบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับอากาศก็ถือว่า ยังร้อนอยู่นะครับ ถึงแม้จะเข้าสู่ช่วงเย็นๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกมุมนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศอีกฝั่งนะครับของอุโบสถนะครับที่อยู่บนยอดเขานะครับบรรยากาศ นะครับเย็นสบายดีนะครับแล้วก็ นะครับช่วงยามเย็นนะครับ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ด้านบนนะครับที่ผมขึ้นมานะครับ ครับสำหรับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในอุโบสถนะครับจะมีนะครับองค์พระพุทธมงคลมุจลินนะครับที่ประดิษฐานอยู่นะครับภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับประชาชนที่เดินทางมาที่วัดป่าภูหายหลงแห่งนี้ก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตนเองและครอบครัวได้นะครับนี่นะครับในอุโบสถนะครับสวยงามมากนะครับถึงแม้จะอยู่บนยอดเขาสูงนะครับทุกคนก็เดินทางมาถึงนะครับก็เข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็ผมได้เดินทางมากราบไหว้พระพุทธมงคลมุจลินณ วัดป่าภูหายหลง ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอ พรอันแผ่ไพศาลของพระพุทธมงคลมุจลินจงดลบันดาลให้ลูกและแฟนเพจรวมถึง แฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดปีหกสี่และตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ครับสำหรับก่อนที่จะจากกันนะครับในทริปนี้นะครับเที่ยวชมความงดงามของวัดป่าภูหายหลงนะครับที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงนะครับอยู่ที่ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะให้ชมภาพบรรยากาศสวยๆของอุโบสถนะครับที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวชมวัดแห่งนี้ได้นะครับสุดท้ายนี้นะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ